วนไพบึงทวีทรัพย์นะครับ รางวัลหม้อหุงข้าวหนึ่งใบนะครับ คุณอุไรพ่วงศิรินะครับข้าราชการบำนาญนะครับ พัดลมหนึ่งเครื่องนะครับ จากนายอนุชานะครับพานิชนะครับ รองนายกอบตโนนปูนครับ รางวัลที่ 6 ครับ กาน้ำร้อนหนึ่งใบนะครับ จากสหกรณ์การเกษตรเมืองพยุห์นะครับ รางวัลที่ 7 กระติกน้ำร้อนอีกหนึ่งใบนะครับ จากคุณพรพนาปัฏฐานะครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ เป็นจากรางวัลเจริญธรรมเซอร์วิสนะครับ ทั้งหมดมี 8 รางวัลนะครับ โอ้ขออภัยครับลืมรางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่สุดนะครับทีวี 32 นิ้วนะครับพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อนะครับ ประมาณ6 ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะจับฉลากหางบัตรที่พี่น้องได้ซื้อบัตร เข้ามาเบ่งนะครับทำหมอลำในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อเป็นการมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเปิดงานในค่ำคืนนี้นะครับท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมัยครับได้มอบ ผ้าไหมนะครับผ้าไหม ทอมือนะครับย้อมสีธรรมชาติของแม่บ้านโนนสว่างนะครับ ให้กับท่านนายกนะครับวุฒินัยทุมมาครับขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชินกรนะครับมอบ ผ้าไหมเช่นกันนะครับ ให้กับท่านทวีแก้วกลมครับกำนันตำบลพรหมสวัสดิ์ครับเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สำรองอารามเรื่องครับ มอบผ้าไหมให้กับท่าน สุวรรณพลอินทร์ครับผู้กำกับสภ.พยุห์เฮาครับเรียนครับ แต่ที่จะขาดบ่ได้ครับ ท่านหนึ่งนะครับมอบให้กับท่านสมหวังพุ่มไม้นะครับ สมาชิกขวัญใจอำเภอพยุห์ของเฮานะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมัยอีกครั้งหนึ่งครับครับผม ครับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่าน สมหวังพุ่มไม้นะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเขตอำเภอพยุห์นะครับได้ทำการกล่าวเปิด หมอลำในค่ำคืนนี้ครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน
ท่านนะครับ
พันตำรวจเอกสุวรรณพลอินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอพยุห์ ท่านวุฒินัยทุมมาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ร่มสวัสดิ์ ท่านทวีแก้วกลมกำนันตำบลพรหมสวัสดิ์ ท่านผู้ใหญ่ สำรองอารามเรื่องผู้ใหญ่ บ้านโนนสว่างหมู่ที่6ท่านผู้ใหญ่สมัยโดดเดียว หมู่15ท่านผู้ใหญ่ขันชัยพรหมชาหมู่17ท่านผู้ใหญ่ ชินกร เทพวงศ์ หมู่18ซึ่งบ้านโนนสว่างมี4หมู่บ้านร่วมกัน ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านท่านผู้มีเกียรติที่เคารพพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสว่าง ชาวตำบลพรหมสวัสดิ์ชาวอำเภอพยุห์อำเภอใกล้เคียง แฟนหมอลำ ลูกทุ่งคำผุนร่วมมิตร ติดตามมาจากทุกสารทิศ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติจากท่านผู้นำของบ้านโนนสว่าง ได้เป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติกล่าวเปิดการแสดงด้านหน้าเวที ซึ่งมื้อนี้เป็นงานทำบุญ เพื่อบำรุงทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดบ้านโนนสว่าง โรงเรียนบ้านโนนสว่าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนสว่าง พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสว่างมีความสมัครสมานสามัคคี ได้ร่วมกันทำบุญผ้าป่าสามัคคี เพื่อที่จะทะนุบำรุงในสามส่วนที่มีความสำคัญกับพี่น้องทุกคน โดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านโนนสว่างเอง แล้วก็ท่านผู้นำเพิ่นก็มีความสามารถ สามารถที่จ้างหมอลำระดับประเทศในภาคอีสานของเฮาอีกวงหนึ่ง คือหมอลำลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พี่น้องที่ซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามา ก็ถือว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญ ทั้งทำบุญอยู่ที่ในบริเวณวัด ถึงแม้ว่าซื้อบัตรเข้ามา ก็เป็นการทำบุญ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโนนสว่างได้มีใจเป็นกุศลที่จะทะนุบำรุงในสามส่วนดังที่กล่าวมา ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้เดินทางมาในมื้อนี้ และคณะกรรมการบ้านโนนสว่าง เพิ่นยังได้ตั้งกติกาอีกว่า เมื่อพี่น้องมาฟังหมอลำแล้ว ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าพี่น้องมาเอาบุญ อยากได้บุญ สิ่งที่บ่เป็นมงคล สิ่งที่บ่เป็นความคุณงามความดี คงสิบ่อยากให้เกิดขึ้นในงาน เพราะเป็นงานบุญงานกุศล ฉะนั้นทุกท่านมาก็ถือว่ามาเอาบุญร่วมกัน การเบิ่งการชมให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็สิเป็นบุญเป็นกุศลไปอีกส่วนหนึ่ง ทางคณะกรรมการมันได้ตั้งกติกาไว้ว่า หากผู้ใดยังฝ่าฝืนอยู่ เพิ่นสิปรับรายละ 10,000 บาท ฉะนั้นก็ต้องฝากไปยังพี่น้องที่อาจจะ คิดให้มันทีก่อนนะครับ อย่าให้ความโมโหได้เกิดขึ้นนะครับ เอาบุญร่วมกัน บัดนี้คงบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ในการชมการฟังหมอลำระดับประเทศของอีสานของเฮาอีกวงหนึ่งนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับผมก็ขอเปิดทำการแสดงด้านหน้าเวทีของลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
จะทำการแสดงแล้วนะครับ ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร หมอลำวงดังจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทำการแสดงที่
ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นจะทำยังไงก็จะได้มา
ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ไม่มีคำว่าไม่ได้ ถ้าใจจะไปต่อลุยกระทิงแดง วิตามินสองเท่าเพื่อสุขใจ เป็นตัวคุณ CP
ตอนนี้ก็
โสมฮีโร่เครื่องดื่มสำหรับฮีโร่ทุกคน ช่วยเติมพลังบำรุงร่างกาย ด้วยโสมเกาหลีที่มาพร้อมกับวิตามิน A B C และซิงค์สูงอร่อยหอมน้ำผึ้งขวดใหญ่ 10 บาท
ที่แคลเซียมรังแรกของแคลเซียมพร้อมดื่ม มีส่วนผสมมะม่วงหิมพานต์แคลเซียม แอลไลซีน แอลคาร์นิทีน รสชาติหอมหวาน นวัตกรรมเพื่อสุขภาพกระดูกและฟันที่แข็งแรงประโยชน์ที่ใช่ใส่ใจสุขภาพหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศฮอมที่แคลเซียม เครื่องดื่มทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการแคลเซียม ซึ่งในหนึ่งขวดประกอบไปด้วยมะม่วงหิมพานต์มีผลดีต่อสุขภาพหัวใจและ แคลเซียมช่วยให้กระดูกและฟันมีสุขภาพแข็งแรง ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อม แอลไลซีนช่วยในการดูดซึมแคลเซียม แอลคาร์นิทีนช่วยเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน ตอบโจทย์ทุกวัย เติมแคลเซียมให้กับร่างกายไปกับเครื่องดื่มฮอมดี้แคลเซียม
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ สุดยอดมรดกอีสาน ตำนานความแซ่บ ปลาร้าคุณภาพ ปลาร้าเจ๊ไพฑูรย์ ของดีเมืองขอนแก่น ของฝากจากเขื่อนอุบลรัตน์ ปลาร้าเจ๊ไพฑูรย์ หมักจากปลากะตักชั้นดี มีไอโอดีน โปรตีน แคลเซียม และโอเมก้า 3 และที่สำคัญ มี อย. และฮาลาล เป็นสินค้าโอท็อป 3 ดาว คุณภาพครบถ้วน การันตีความแซ่บ ไม่ว่าจะเป็นเมนูตำ ยำ แกงอ่อม สัมผัสรสชาติที่แซ่บนัวไม่เหมือนใคร ปลาร้าเจ๊ไพฑูรย์ อร่อยนัวคู่ครัวทุกบ้าน บ้านเลขที่ 89 หมู่ที่ 3 บ้านสุขเพชร ตำบลโนนสะอาด อำเภอไวใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับ ร่วมมือชุมแดงสร้างฝัน สูงเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร
ส่งเสียงให้พี่น้องแฟนหมอลำหน่อย ส่งความสุขจากหน้าที่เพลงจากเมือง ปล่อยให้เธอลอย ปล่อยให้เธอลอย ปล่อยให้เธอลอย